เย้ เย้เลยเลย
พาน้องเข้ามาข้างในหน่อยค่ะ
ทำไมมีอ่ะ
เข้ามาข้างในหน่อยค่ะ
ไปหาลิซ่าไหม หาลิซ่า
ไปไหนอะพาไปเดินนู่นเหรอ
ไม่หาเลยหาลิซ่าน่ะ
ก็เดินไปได้น้องเดินได้ให้อย่าให้ยายอยู่บ้าน แล้วเดี๋ยวไปส่งน้องโอเค
อืม ให้ยายอยู่บ้านเล่นของน้องลิซ่านะ
พูด
เล่นกันนิดเดียว
เพราะๆค่ะ พูดเพราะๆสิคะ
ค่ะ มันไม่มีหาอยู่อ่ะ พี่สัว
นู่นพี่ถั่ว
โอ้ไม่จุอะไร จุอะไรก็ไม่รู้ ต้องจะจุสัว
นี่นี่เจอดูน้องด้วยดูน้องด้วย
ก็ดูดูเนี่ย
ค่อยๆน้องเดิน
ก็เอาที่สุด ก็เอาหนามาแล้ว มันตก
<laughs> อ่ะก็เออ นี่เหยียบเข้ามาข้างในหน่อยรถ
นี่นะน้อง
ข้างบ้านค่ะ
มา
ใช่ใช่กำลังแบบอยากเดินเลยค่ะกำลังเดินคล่องแล้วแต่ว่ายังเดินไม่ค่อยแข็งมี ไอ้นี่บ้าง
มา
<laughs>
นี่นี่เดี๋ยวมัน
เออดูน้องเลย
ปล่อย บ่อย
<laughs> อ่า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 
แล้ววิ่งแล้ววิ่งดีก็ลืมผสมลมไหม
เออเออ ระวังระวังเดินมองข้างหน้าด้วยลูกมองข้างหน้าด้วยลูกอ่า ค่อยๆพาน้องเดินดีๆเออ